กราบนมัสการพระอาจารย์นะครับผม
เจริญพรครับ
วันนี้มาอีกแล้วครับพระอาจารย์โอ้โหมาติดๆกันเลยนะครับบางคนบอกโหมานมัสการหลายๆรอบโหไม่ได้สิต้นเริ่มคลิปใหม่นะครับวันนี้อยู่กับคำถามต่อไปแล้วครับถ้าเราตายแล้วเราจะสามารถฟื้นมาได้ไหมจากเด็กหญิงวรดาไกรถิ่นครับเลขที่ 23ป
อืม อ๋อ
4/2 ครับพระอาจารย์
อา
ขอแบบฟันๆเลยครับพระอาจารย์ว่าตายแล้วฟื้นมาได้ไหม
ไม่ได้หรอกครับถ้าตายแล้วก็คือตายเพราะว่าตามหลักศาสนาเนี่ยเมื่อ
ไม่ได้
ตายจากชาตินี้ไปแล้วเนาะ
ครับ
ก็จะต้องไปอุบัติขึ้นใน
ครับ
ชาติภพใหม่ภพภูมิใหม่ตามที่ผลกรรมตัวเองทำไว้เพราะฉะนั้น
อุบัตินี้แปลว่าเกิดแปลว่าเกิดนะครับ
แปลว่าเกิดครับ แล้วก็จะไปเกิดในชาติใหม่ตามที่ผลกรรมเราทำไว้ในสภาวะต่างๆว่าเราเคยทำอะไรไว้แล้วก็จิตสุดท้ายของเราก่อนที่เราจะตายเนี่ยเรา
ครับ ครับ เป็นตัวกำหนดเนาะ
เป็นตัวกำหนดว่าเราคิดเรื่องดีอยู่ไหมจิตกุศลหรือว่าอกุศลอยู่นี่แหละตัวชี้นำว่าเราต้องไปเกิดที่ไหนแต่ว่า
ครับ ครับ
ในส่วนถ้าตายแล้วฟื้นเนี่ย ไม่มีแล้วครับตายก็คือตายครับ
ไม่มีเลย พระอาจารย์แต่ข่าวยังออกอยู่เลยนะครับว่าเนี่ยมีคนตายแล้วฟื้นเนี่ยเขาไปเจอยมบาลมาด้วยเนี่ยพระอาจารย์ว่าไงดีฮะ
อืม พระอาจารย์คิดว่าถ้าตายแล้วฟื้นก็แสดงว่ายังไม่ตายอาจจะจิตอาจจะสลบไปแล้วไปเห็นอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งสิ่งที่เห็นเนี่ยจะเป็นยมบาลจริงไหมเราก็
เออ อือฮึครับ ไม่รู้นะ
ไม่รู้ว่ามันว่าจริงหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
เราก็ไม่เคยเห็นนะพระอาจารย์
ใช่เพราะเมื่อเราถามว่ายมบาลที่เห็นเป็นอย่างไรเทวดาที่เห็นเป็นอย่างไรเราก็มักจะบอกว่า
ถ้าเขาบอกล่ะพระอาจารย์ว่าตัวแดงๆครับมีเขา
นั่นคือสัญญาเก่าครับ
อ๋อ
ที่เราจำจากในหนังบ้างในวัดที่เราเห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังบ้างต่างๆอย่างบางคนบอกเห็นเทวดาพอถามว่าเทวดาเป็นรูปร่างอย่างไร
เออครับ เป็นยังไงครับผม
เหมือนในวัดเลยค่ะนั่นคือความจำเก่าทั้งนั้น
ครับ
ที่ปรุงแต่งขึ้นมาหลอกจิตตัวเองนั่นแหละครับ
ครับพระอาจารย์ถ้าเกิดเด็กบอกว่าครูหนูเหนื่อยแล้วอ่ะหนูใช้ชีวิตมาแล้วเนี่ยหนูอยากตายแล้วไม่ฟื้นล่ะทีเนี้ยพระอาจารย์ ยังไงดีครับไม่อยากฟื้นมาแล้วหนูเหนื่อยไม่อยากเกิดเป็นมนุษย์แล้วพระอาจารย์ว่าไงดีฮะ
โอ้ไม่ได้การเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยยากมากพระเจ้าทรง ตำหนินะใช้คำว่าตำหนิบุคคลที่ไม่เห็นคุณค่าในชีวิตตัวเองหรือว่าการทำการฆ่าตัวตายเรียกว่าอัตวินิบากกรรมเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ไม่เห็นคุณค่าของตัวเองชีวิตเนี่ยการจะเกิดเป็นคนมีอาการ32ได้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องยากมากในพุทธศาสนาเนี่ยถือว่ายากมากทรงอุปมาไว้ถึงขนาดว่าเป็นเต่าตาบอดอยู่ในทะเลแล้วก็มีห่วงยางลอยอยู่
ครับ ครับ อ๋อครับผม ครับผม ครับผม ครับผม
กี่7 ปี7 เดือน7 วันกว่าเต่าเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาแล้วการที่โอกาสที่จะ
อืม
เป็นมนุษย์เนี่ยคือขึ้นมาแล้วเนี่ยเต่าตาบอดตัวเนี้ยหัวโผล่เข้าไปในห่วงยางนั้นได้ใช่นั่นน่ะถือว่ายากขนาดนั้นเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราเกิดมาแล้วเนี่ยจะมีท้อบ้างอะไรบ้างเราก็
กลางห่วงยางโอ้ครับ
ต้องสู้ต่อไปมันชีวิตมันมีทางออกอยู่แล้วล่ะ
ครับ แล้วเขาบอกถ้าเกิดมีเด็กบอกว่าพระอาจารย์ผมก็เห็นคุณค่านะผมก็ไม่ได้ฆ่าตัวตายนะแต่ว่า ผมไม่อยากฟื้นมาแล้วอะผมไม่อยากเกิดแล้วผมเหนื่อยมากเลยกับการต่อสู้กับชีวิตพระอาจารย์ว่ายังไงดีฮะ
ก็
มีหนทางไหมในทางศาสนา
มีหนทางไหม
ไปบวชได้ไหม
เราก็ต้อง ใช้หลักอริยสัจเนาะสำหรับพระอาจารย์คิดว่า
หรือว่าไปนิพพานนะพระอาจารย์ใช่ไหมตามศาสนาคือบอกไม่เกิด
ใช่เราก็ต้อง ใช่เราก็ต้องไปกำหนดรู้ว่าสมมติว่าเราจะไม่อยากเกิดแล้ว
ครับ
จุดเริ่มของการเกิดการตายก็คือการเกิดใช่ไหมล่ะทำไงถึงจะไม่ตายไม่เกิดก็คือต้องไปนิพพานอย่างเดียวเลยแล้วก็ต้องปฏิบัติธรรมจนถึงนู่นแหละครับสำเร็จเป็นพระอรหันต์นู่นแหละเราถึงจะไม่ต้องมาเกิดไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปแล้วหรือว่า
ครับ อ๋อ ครับ
พระอาจารย์คิดว่าหลักธรรมหรือว่าเป้าหมายที่เราสามารถกำหนดได้เนี่ยเอาพระโสดาบันก่อน
ครับ
ถ้าเราตั้งใจว่าเราจะไม่อยากพ้นจริงๆเราทำเขาเรียกว่าปฏิบัติตนให้อยู่ในเขาเรียกว่าโสดาบันปฏิมาก่อนคือเราปฏิบัติให้ไปถึงพระโสดาบันถ้าเราสำเร็จได้เนี่ยพระเจ้าทรงบอกว่าไม่เกิน7ชาติเราบรรลุอรหันต์แน่นอนเลยแต่ถ้าเกิดว่า
ครับผม อืม เจ็ดชาติคือเกิดมาเนี่ยเจ็ดครั้ง
ใช่เกิดอีก7ครั้งที่จะบำเพ็ญต่อไป
แล้ว พระอาจารย์ขอแทรกนิดหนึ่งเจ็ดครั้งนี้เราจะเป็นคนทุกครั้งไหมเนี่ยพระอาจารย์
ครับ ก็ถ้าเราเป็นโสดาบันจะเป็นคนทุกครั้ง
โอ้ครับโอเคเลยโอเคเลย
เป็นอานิสงส์ของเขาเพราะว่าเราได้อริยภูมิไปแล้วอย่างเงี้ยครับเราก็จะไม่ไปเกิดเป็นอย่างอื่นอีกจะไม่ไปเกิดเป็นหมูหมากาไก่อะไรแล้วด้วยความที่ว่าเราเป็นพระอริยบุคคลไปแล้วในชั้นหนึ่งแต่ว่าถ้าเรามุ่งมั่นว่าจะเอาให้ได้ในชาตินี้เราก็ต้องบำเพ็ญเพียรเลยเริ่มตั้งแต่วันนี้เลย
ครับ อ๋อ ครับ วันนี้เริ่มต้นยังขอแบบเริ่มต้นง่ายๆได้ไหมพระอาจารย์
ก็เริ่มต้นต้อง หลีกทางโลกไปก่อนอะไรที่เป็นเรื่องของทางโลกเราก็ต้องความวุ่นวายต่างๆเราก็ต้อง
ความวุ่นวายเนาะ
หลีกตัวออกไปบำเพ็ญพจน์ไปเลยบวชถ้าเกิดจะเอาพระอรหันต์ยังไงก็ต้องบวชอยู่แล้วครับเพราะว่า
ครับ ไม่บวชได้ไหมพระอาจารย์
ไม่ได้ครับยังไงก็ไม่ได้พระเจ้าทรงบอกว่า
โอ้ไม่ได้ อ่าเด็กนี่เด็กเด็กน่าจะคิดในใจแล้วนะพระอาจารย์ว่าก็หนูผู้หญิงอะค่ะ
ถ้า ก็ต้องถือพรตเป็น
จะบวชยังไงล่ะคะ ครับ
แม่ชีไปเลยอย่างเงี้ยได้ครับก็
อ๋อ เป็นภิกษุณีไปเลยแม้ว่าในศาสนาในประเทศไทยจะไม่มีภิกษุณีก็ตาม
ใช่ก็ใช่ใช่
อุ๊ยแต่จะบอกว่าไม่มีภิกษุณีก็ไม่ได้นะมีอยู่นะฮะแต่ว่าท่านไปบวชจากที่ต่างประเทศมาเนาะ
ไม่ใช่ ใช่ครับไม่ใช่ภิกษุณีในสายเถรวาทเพราะเถรวาทเราสูญไปแล้วแต่ว่าในสายอื่นพระพุทธศาสนาเนี่ยมีหลายสายหลายนิกายที่ยัง
ครับ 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 ครับ
แพร่หลายอยู่ทางอินเดียทางเนปาลหรือว่าทางทิเบตเนี่ยเขาก็ยังมีนักบวชที่เป็นผู้หญิงอยู่
ครับ
ก็สามารถบางคนที่ปรารถนาที่จะเป็นภิกษุณีจริงๆก็จะหาแนวทางที่จะไปบวชที่นู่นก็มีอยู่หลายท่านด้วยกัน
ครับผม
ที่จะปฏิบัติธรรม
ครับสรุปนะครับคำถามนี้ที่เด็กๆถามมาว่าถ้าเราตายแล้วเราจะสามารถฟื้นขึ้นมาได้ไหมคำตอบแรกนะครับบอกว่าไม่ได้นะตายแล้วคือตายจบก็คือเคลียร์ไปบุญบาปก็ไปตัดสินกันแล้วจิตสุดท้ายเนี่ยที่เราคิดตอนนั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่นำพาเราไปเกิดนะดังนั้นแล้วเนี่ยเขาถึงบอกไงว่าให้เรา พึงระลึกถึงความดีทุกลมหายใจเนี่ยแหละนะให้ระลึกถึงแต่ความดีทำดีเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าแวบไหนของลมหายใจเนี่ยเราจะเสียชีวิตเนาะ
ใช่ เราต้องทำบ่อยๆให้มันเกิดความคุ้นชินใช่ให้มันเกิดความคุ้นชิน
ทำบ่อยๆทำให้ชิน ใช่ไหมว่าเวลาตายบางคนเนี่ยตายด้วยความโลภก็มีนะตายด้วยความหลงก็มีตายด้วยความโกรธก็มี สมมตินักเรียนโกรธคุณแม่อยู่เนี่ยแล้วจู่ๆเดินออกจากนอกบ้านปุ๊บโอ้โหรถชนตายปุ๊บเนี่ยเป็นไงตายด้วยความโกรธ นะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้จิตสุดท้ายไอ้ความคิดแวบนั้นแหละมันจะเป็นตัวที่จะไปกำหนดว่าเราจะเกิดเป็นอะไรนะดังนั้นแล้วคำตอบแรกตอบเลยว่าตายไปแล้วสามารถฟื้นได้ไหมบอกเลยว่าไม่ได้ข้อต่อไปบอกว่าแล้วถ้าเกิดไม่อยากกลับมาเกิดล่ะนี่พระพุทธเจ้าได้ชี้ช่องไม่ใช่ครับขออภัยพระอาจารย์ชี้ช่องทางให้แล้วว่า ถ้า คิดว่าจะไม่มาเกิดนะฮะก็ต้องไปนิพพานนะไป ดินแดนที่เขาบอกว่าเป็นแดนความสงบสุขนะไม่มีตัวตนใช่ไหมฮะแล้วก็ให้พึงเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยคือการเริ่มแรกก่อน ละทางโลก อะไรที่มันวุ่นวายเรานะฮะก็ค่อยๆลดไปเนาะ ไม่เอาใจไปผูกกับใครไม่วุ่นวายกับใครมาศึกษาพระธรรมวินัยนะครับแล้วก็อันนี้ครูเติมให้นะว่าสุดท้ายแล้วนักเรียนธรรมะเนี่ยจะเป็นตัวที่จะพาเราไปคำสั่งสอนพระเจ้าที่ท่านบัญญัติไว้นี่แหละนะครับจะเป็นตัวที่เป็นเหมือน รถเนาะพระอาจารย์ที่จะพาเราไป
ใช่
ในทางที่เราอยากจะไปได้ด้วยการไม่กลับมาเกิดแต่ถ้าเกิดปฏิบัติไม่ถึงก็อีกสักรอบแล้วกันนะฮะลองเกิดอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ฝึกไปเรื่อยๆนะครับก็ตอบเด็กหญิงวรดาไกรถิ่นเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่าคำถามในรอบต่อไปจะเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไรนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ครับเจริญพร